สวัสดีพี่น้อง บริกามา ยึดซ่องของสาวไทยสาวลาวเซโนเช่นเคยเนาะ อีกมื้อหนึ่ง มื้อนี้ก็น้องเพิ่นไป เฮ็ดงานเนาะโลดทำงานอยู่โรงงาน เราก็ได้มาอัปเดต อยู่ที่ทุ่งนา มื้อนี้ก็ฝนฟ้า ตกคือเก่าพี่น้อง หลังจากตกแบบว่าหลายมื้อหลายวันนะติดต่อกัน น้ำก็จะ ลงแน่ มื้อนี้เราจะมาเบิ่งแม่เพิ่นเฮ็ดหยังเนาะ เฮ็ดหยังแม่
โอ้ฝนตก ฝนตกแล้วหัวลงมาเลยนี่
โอ้แปลงหัวอ่ะขัวได้กล้ามาซะเนี่ย
ก้าฝนตกนั่นหัวมันลอยมา
อ้าว มันข้าวเจ้าบ่ใช่เนาะเบิ่ง
เจ้า
รีบๆคือข้าวเจ้านะ
ฝนตกแล้วหัวลงเบิดเลยนี่ กบดอกขอบดอกแพ้กับก้นเบิดละ ล่างออกซะ
ฝนตกก็บ่ได้อยู่พี่น้องเอ้ยคมดุคมมัน
ดินหล่น มั่งออกมันดอกนี่นะ
ฝนเช้าจะเฮ็ดก็บ่ได้ทำไมเนาะ
แล้วมันลงเขา
มันแดดจะเฮ็ดก็บ่ได้เออทับเข้า
หัวลงขับขับ
กะความงามมาเลย ข้าวเจ้า
เจ้าเขาไหลลงมาแต่ถึง ตัวทุกที่
คืนนี่บ่
วานคืน
วานนี้เออ
ลงขับเขาหัวก็สิมา
สาวไทยบ่อยู่เฮาก็มาถ่ายเอาแม่แทนเนาะ สิเช้าอยู่บ่แม่ฝนนี่จักมื้ออันข่าวนี่แม่
ทางนี้ก้นอากาศ
เดี๋ยวว่าเจ้าเบิ่งเจ้าพัง โอ้ เขากำลังเคี้ยวงาม เขากำลังงามเลย นี่ตัวนี้ ออกแล้วนะนี่
เหงื่อออก
นี่ออกเร็วออกเร็วออกเร็วเลย
เหงื่อออกแต่เขาวาน ไหลหมดเลย
อ๋อตัวหุ่นหน้าพี่ขึ้นมาไปเนาะ
มันเพิ่งอยู่
พี่คือบ่ตีนพี่เลย ตีนหัวเลย ความสูงตีนหัวสำได้
หัวเลย
ฝนก็บ่มีข่าวว่าจะหยุด ไปเรื่อยๆฝนก็ได้ เฮ็ดฟืนได้ไหมเนาะ เริ่มไปเฮ็ดหัวอีกเฮ็ดหัวใหม่อีกนี่ เฮ็ดฟืนบ่หรือบ่นี่เด้อได
พื้นมันดอกอะไร
เออ เฮ็ดฟืนพอดีละฟืนก็บ่มี
ดอก มันหวานดอกไว้
อืม เข้าเป็นเข้าอยู่ในบ่อไหลมาเนาะ
เขาเลี้ยตั้งแจม
เออ
ยาดำนะ ไปนะไปปู เนี่ยเราไปดำกัน มาสามสี่ห้า
อืม เสียดายข้าวเจ้าให้ราคาแพงซะเนาะก็บ่ทำมันเบิดเนาะ เพราะมันจนบังแล้วนี่ เป็นโขเด้อโขเลย
บ้างก็
เออ
พวกจริงๆ
อืม บังเลยพี่น้อง เนาะ กลับไปดำกะ ประมาณอยู่อันสองเดือนก็ได้กินแล้วนี่ การบัง
ที่ง่วงยังไม่อยากอ่ะ
ที่ไม่ง่วงไม่อยาก มันแก่
แกะให้งัวกิน
อากาศฝนฟ้ากำลังมา ตกบนมือบนเว้น
มากเลยนะ ปลูกบ่ ได้ปลูกงัวซะ งัวก็เริ่มลายเลย
<laughs>
ได้เป็นผู้แม่ก็ได้ลายเลย ตกลูกได้เลย
มาแล้วบ่ตัวหนึ่ง
มาอันบ่จองเลยนี่อีกว่ามีเหรอ
เออ
งัวตัวมีลูกประมาณเลย โอ้ยหมดหมด
อุ้ยวิทย์เข่าแต่ก็ยากแล้ว
มา งัวใช้
อืม แม่เพจเวียกเนาะเฮาพาพี่น้องไปเลาะ ไปเลาะ ข้าวหน้า โอ้หญ้าก็หลายๆพี่น้องเอ้ยผู้ ลกหญ้าบ่ได้ง่ายเลย ว้าตัวหญ้ายังสูงกว่าเขา อื้อหือ ส่วนนี้ก็ฝนฟ้าตกพี่น้องอยู่ทาง ฝั่งไทยก็ตกเครื่องอยู่บ่ พี่น้องสำหรับเดินทางไปทางใดก็ระมัดระวังเด้อ เดินทางโดยสวัสดิภาพ น้ำท่วมน้ำยังช่วงนี้ ฝนฟ้าตกแห้ง นี่พี่น้องเจือดมาเจือดมาเลย นี่มีฮอดพี่เลย อ๋อแต่เก่านี่ พี่น้าอาจจะไปบ่ได้ดอกยันนี่ เจือนแห้งเลยนี่ ถ้าแบบว่าแบบนี้น้ำท่วมเพราะว่าแห้งไงเนาะเพราะว่า เขาเคยไปทางนี้นะ เคยไปแล้วบัดนี้น้ำมันเสาะดินไปเลยเนาะ เขาอาจจะตกจุลุกตัวนี้ คือว่า ทั้งรถทั้งคนเนาะ ไปนำกันเลยไหล ถูกโต่งตัวพูดแล้วผม พี่น้องน้ำอันนี้มันจะน้ำจะลงแล้วเนาะพี่น้อง ว่านี่แม่ว่าเพิ่นนั่นเพิ่นว่า น้ำแห้งเนาะพี่น้อง ขึ้นฮอดตีนอัน กองไฟบ้านน่ะเนาะ กองดอกไม้นั่นเลย มื้อนี้มันจะลงแล้วมื้อนี้เพิ่นว่า มันจะมาเบิ่งปลา ถึงบ่ โอ้ถึงอยู่แล้วพี่น้องแต่บ่หลาย อืม บ่หลายบ่หลาย อันนี้ก็จะเป็นตรง ตรงน้อยเนาะ ตรงน้อย อัปเดตให้เบิ่ง มื้อนี้สาวไทยบ่อยู่พี่น้อง บ่สุขบรรณาก็เลยขออนุญาต หยุดช่องมันมื้อหนึ่ง มาอัปเดตข่าวๆให้พี่น้องได้ฮู้ได้เบิ่งนำกัน นี่ บรรยากาศอยู่ทุ่งไร่ทุ่งนาฝนฟ้าโอ้พี่น้องผม ครึ้มอยู่เบิดมื้อเนาะ ตกตั้งแต่วันที่สามสิบเอ็ดอันนี้ก็จนฮอดวันที่สามนี่สี่ห้ามื้อแล้วพี่น้อง สี่มื้อเนาะ พยากรณ์อากาศเพราะว่าคือได้อันเห็นเพราะว่ามื้ออื่นมันจะ หลุดผ่อนลงเนาะ ผมจักแม่นแท้หรือบ่ เดี๋ยวพี่น้องได้เบิ่ง พี่น้อง น้ำกัดเซาะ ละลายภาคกะน้ำท่วมเนาะ อยู่แถวสปป.ลาวเนี่ยก็ทางอันจำพรเนาะเมืองจำพรเนาะ น้ำท่วมหนักแถวนั้นเนาะ กูปี จำพรเมืองชนนะนะพี่น้อง น้ำท่วม เส้นทางเถอะไปบ่ได้เลยเนาะ บรรยากาศฟ้าฝน อาจจะยังไปเบิ่งโตอยู่หลุมเนาะครับ ลักเสาไฟฟ้าตัวนี้อัน <coughs> ปีสองสามปีคือหลังพี่น้อง หน้ามันนั่น เสาะเสาะเสาะอัน เสาะตีนอันนี้เลยพี่น้องนี่ แล้วมันจะล้มนะมันมันมันโง่นะพี่น้อง มันโง่ประมาณประมาณ สี่สิบองศาพอแหละ แล้วเขามาทมไหมพี่น้องมันก็เลย ทมใหม่มาดึงสายนี่ใหม่ แต่มันคอยอยู่เที่ยง ส่วนใหญ่เจ้าบกล้าเขานอนอยู่หน้าพี่น้อง เพราะยันลักไผ่ล่มแหละ ยันไผ่สดตายเพิ่นว่า <laughs> เอาก็เลยบ่ได้อยู่ มาเราพี่น้องพังที่ซื่อเนาะ บ่ให้มันล่มไปใช้เนาะพี่น้องเนาะ มันตั้งก็โตใส่บนนั้น ทางน้ำแล้วเนาะมันก็ กัดเซาะไปแล้วเนาะขนาดเขื่อนมักใหญ่ก็ยัง ไปนะพี่น้องเนาะนับไปเช้าไปช่างเสาไฟฟ้า พังประมาณนั้นเมตรหนึ่งเนาะ พี่น้องตรงใหญ่ๆนะ ตรงใหญ่ๆทาน พุแหละทานประมาณ เดือนสิบเนาะพี่น้อง ปลามันจะลงเนาะ มันจะ ถึกดีช่วงนี้ใส่ไปกะบ่ได้กินเนาะพี่น้อง เพราะว่าช่วงนี้ปลาขึ้น มันก็เลยแบบว่า บ่ถึกเนาะ พี่น้อง โอเคเนาะเนาะเฮาก็มาอัปเดตคลิปให้พี่น้องได้เบิ่งแบบว่าสบายๆ อยู่ที่ทุ่งนา มื้อนี้ก็ได้นี่ สำหรับคลิปนี้บ่าวสุข อยู่ในช่องสาวไทย ขอลาตัวไปก่อนนะพี่น้องเนาะคลิปหน้ามาพบกันใหม่ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามมาเด้อว่าสาวไทยจะเอาคลิปยังลงแต่ละวันเนาะ สำหรับคลิปนี้บ่าวสุขขอกล่าวคำว่าสบายดี